สวัสดีค่ะสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับน้ำฟอร์ดออโต้ปทุมธานีอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะน้ำมาส่งมอบลูกค้านะคะ อยู่ที่ต่างจังหวัดเลยนะคะ วันนี้น้ำจะพาลูกค้ามาดูรีวิวตัวรุ่น XL Plus Sport ของเรานั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะในราคาที่ 689,000 นะคะ เป็นเครื่อง 2.2 ลิตรนะคะ แรงม้าอยู่ที่ 160 แรงม้านะคะ แรงบิดก็อยู่ที่ 385 นิวตันเมตรของเรานั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะ น้ำแต่งแบบสปอร์ตแล้วก็ดูหรูหรานะคะ แบบหล่อๆให้กับลูกค้าเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเป็นพร้อมกับน้ำได้เลยนะคะ ว่ารุ่นนี้น้ำใส่อะไรเพิ่มเติมแล้วก็แต่งอะไรมั่งนะคะ เดี๋ยวดูเป็นพร้อมกับน้ำได้นะคะ เริ่มด้านหน้ากันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะน้ำใส่กระจังหน้าแบบขนาดใหญ่นะคะ ตัวหนังสือ FORD นะคะ เป็นสีแดงตัดด้วยสีดำนั่นเองนะคะ แล้วก็กระจังหน้านะคะ โป่งนะคะทำให้ระบายความร้อนในห้องเครื่องได้อย่างดีเลยนะคะ รุ่นนี้นะคะ แล้วก็พร้อมด้วยตัวหนังสืออะคริลิกหรือคำว่า Ranger นะคะ ตัวนี้ใส่ให้ดูสปอร์ตแล้วก็ดูแบบหล่อๆแบบนี้ขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็พร้อมไปด้วยตัวกันชนด้านหน้านะคะ ตัวนี้น้ำก็ทำให้นะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ ใส่ให้ดูสปอร์ตแล้วก็ดูดุดันขึ้นมาเลยนะคะ รุ่นนี้นะคะ ดูกันได้นะคะ แบบนี้เลยนะคะ แบบหล่อเลยนะคะ พร้อมไปด้วยตัวไฟตัดหมอกของเราเลยนะคะ ตัวนี้นะคะน้ำก็ใส่เพิ่มเติมให้กับตัวลูกค้าเลยนะคะ ก็คือทำให้เวลาวิ่งหน้าฝนหรือว่ากลางคืนนะคะส่องแสงสว่างบนถนนได้ดีไม่เป็นอันตรายกับตัวลูกค้านะคะ ตัวนี้นะคะให้ความปลอดภัยสูงสุดเลยนะคะ ตัวรุ่นไฟตัดหมอกของเราเนาะพร้อมไปด้วยด้านหน้าตัวนี้นะคะ ก็น้ำใส่ให้เพิ่มเติมก็จะเป็นตัวครอบไฟเลยนะคะ ตัวนี้นะคะทรงสปอร์ตแล้วก็ดูแบบหรูหราขึ้นมาเลยนะคะ ตัวนี้นะคะก็ใส่แล้วก็ครอบไฟหน้านะคะ ตัวนี้นะคะ ป้องกันการเป็นรอยได้ด้วยนะคะ แล้วก็ถัดมานะคะ ตรงฝากระโปรงของเราเลยนะคะ ตัวนี้สกู๊ปทรงสปอร์ตเลยนะคะ แบบขนาดใหญ่นะคะ ใส่แล้วก็ดูสปอร์ตหรูหรานะคะ แบบหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ ให้กับตัวลูกค้าเลยนะคะ ก็คือสามารถเลือกแบบเลือกได้นะคะ ก็คือตามที่ลูกค้าต้องการได้เลยนะคะ ตัวสกู๊ปของเรานะคะ พร้อมไปด้วยตัวหนังสือ Ranger นะคะ ตรงฝากระโปรงตัวนี้เลยนะคะ ใส่ให้นะคะ ดูสปอร์ตแล้วก็ดูดุดันขึ้นมาเลยนะคะ ตัวรุ่นนี้เนาะถัดมาด้านข้างก็จะเป็นตัวนะคะ ตัวซุ้มล้อของเรานะคะ ตัวนี้นะคะ พร้อมหมุดเลยนะคะ ตัวนี้แบบขนาด 6 นิ้วนั่นเองนะคะ ก็ใส่ให้ทรงสปอร์ตแล้วก็ดูหรูหรานะคะ แบบขนาดใหญ่เลยนะคะทำให้ตัวรถดูดุดันขึ้นมาเลยนะคะ รุ่นนี้นะคะ แล้วก็พร้อมไปด้วยตัวลายแม็กของเรานะคะ ตัวนี้นะคะเป็นแม็กของ Extreme นะคะ ยางก็ซีรีส์ยางก็เป็นของ Hankook นะคะ 265/70 R16 นะคะ รุ่นนี้นะคะ วิ่งบนท้องถนนได้อย่างดีเกาะถนนได้แน่นหนานะคะ ไม่มีเสียงเลยนะคะและวิ่งเงียบมากนะคะ ถัดมาด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นตัวสติกเกอร์ของเราลายนี้เลยนะคะ ก็สามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะเป็นตัวหนังสือ Ranger หรือว่าเป็นชื่อของตัวลูกค้าเองนะคะน้ำก็ทำให้ได้หมดเลยนะคะ ขอให้บอกนะคะ ก็คือจัดให้หมดทุกอย่างเลยเนาะตัวนี้ แล้วก็พร้อมไปด้วยตัวถาดรองมือนะคะ เราก็ใส่ให้นะคะ ป้องกันการเป็นรอยเลยนะคะ ตัวนี้นะคะใส่ให้นะคะกับตัวลูกค้าเลยนะคะ เพิ่มเติมให้ก็พร้อมไปด้วยตัวกันสาดราวหลังคาด้านบนเลยนะคะนี่ก็ใส่ให้หมดทุกอย่างเลยนะคะ ฟิล์มก็สามารถเลือกขนาดหรือว่าเลือกไซส์ได้นะคะ หรือว่าเลือกยี่ห้อได้นะคะ ตัวนี้นะคะมี 3M Lavina High Cool นะคะ ก็สามารถเลือกได้บอกน้ำได้เลยนะคะ จัดให้หมดเลยนะคะ ด้านท้ายของเราก็พร้อมไปด้วยตัวครอบฝาถังน้ำมันตัวนี้นะคะ ก็ใส่ให้นะคะ ป้องกันการเป็นรอยนะคะ เวลาเปิด เติมน้ำมันบ่อยๆเนาะก็ตัวนี้ช่วยได้นะคะ ด้านท้ายของเราเลยนะคะ ตัวนี้นะคะขาดไม่ได้ก็เป็นตัวครอบไฟท้ายนั่นเองนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ ก็คือแบบขนาดใหญ่ทรงสปอร์ตดูหรูหราใส่แล้วดูดุดันขึ้นมาเลยนะคะ ตัวฟอร์ดของเราเลยนะคะ ป้องกันการเป็นรอยให้กับตัวรถด้วยนะคะ แล้วก็ป้องกันการแตกไม่ให้แตกง่ายด้วยนะคะ ตัวรุ่นนี้นะ ถัดมานะคะก็เป็นตัว ครีบฉลามตัวนี้เลยนะคะ น้ำใส่เพิ่มเติมให้กับตัวลูกค้า ป้องกันการเป็นรอยเวลาเปิดฝาท้ายบ่อยๆนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ใส่แล้วก็ดูดุดันแล้วก็ดูสปอร์ตนะคะ แบบอย่างนี้เลยนะคะ ก็บอกกันได้นะคะ อยากได้แบบไหนยังไงนะคะ พร้อมไปด้วยตัวลายสติกเกอร์ของเราเลยนะคะ คำว่า Ranger นะคะ ใส่ให้รุ่นนี้ก็พร้อมไปด้วยตัวกันชนหลังให้พร้อมเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวมาดูชมภายในกับน้ำนิดนึงนะคะ ตัวนี้เพิ่มเติมมานะคะ ก็จะเป็นจอเลยนะคะ มาจากโรงงานนะคะ ตัวนี้นะคะเรา มีให้เรียบร้อยนะคะ รุ่น XL Plus Sport ของเราตัวนี้นะคะ ก็เป็นระบบทัชสกรีนหรือว่า Android นั่นเองเนาะสามารถเล่นได้ทุกอย่างเลยนะคะ ก็เหมือนมือถือเลยนะคะ ใช้งานง่ายนะคะ สัมผัสง่ายนะคะ ทุกอย่าง พวงมาลัยของเราก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ตัวนี้นะคะก็คือเป็นตั้งแต่ตัวเริ่มเลยนะคะฟอร์ดของเรานะคะ เน้นความปลอดภัยแล้วก็ให้ความสะดวกสบายกับลูกค้าเลยนะคะ ตัวนี้บอกได้เลยนะคะ ทุกรุ่นเลยของ Ford นะคะ ตัวนี้บอกได้เลยนะคะว่าเน้นทุกอย่างเลย เป็นไงมั่งคะ ลูกค้าดูตัวรุ่น XL Plus Sport ของเราไปแล้วนะคะ ก็ยังไงก็อย่าลืมนะคะ น้ำฝากไว้ด้วยนะคะ ก็น้ำจะขึ้นเบอร์โทรหรือว่า ID Line ไว้ตรงหน้าจอเลยนะคะ ถ้าสนใจรถ Ford นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Ranger ทุกรุ่นนะคะ ไม่ว่าเป็นแคปหรือ4ประตู หรือว่าตัว Everest นะคะ โทรหาน้ำได้ทุกเมื่อเลยนะคะ ยังไงน้ำก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ที่ช่อง YouTube ของน้ำด้วยนะคะ YouTube Channel น้ำเซลฟอร์ดนั่นเองนะคะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปเนาะวันนี้น้ำก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเราเจอกันใหม่ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณและสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย